ถึงเวลาแล้ว <laughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักครับแป้ง ลุงป้าน้าอาที่น่ารักเด้อครับผม แต่ละวี่แต่ละวันเราต้องมีความรับผิดชอบ ต้องมาถ่ายทำให้พี่น้องลุงป้าน้าอารับชมน้องมานาเด้อพี่น้อง นะลูกนะ
ตา
<laughs> ตอนนี้ก็ คันที่ว่าเรียนกับว่าได้ว่าเรียนเต็มร้อยดอกพี่น้อง ความหมายก็คือว่าให้ให้นางหัดพูดพี่น้องเลย ให้นางหัดพูด นะลูกเนาะให้นางหัดเว้าตามมันนี่ นะลูกเนาะ หัดพูดก่อน พอพูดเป็นพูดเก่งเราค่อยไปซื้อหนังสือกอเอ๋ยกอไก่มาหัดเขียนหัดวาดนะลูกเนาะค่อยเป็นค่อยไป ตอนนี้เอาให้พูดให้เขาชัดเจนก่อนพี่น้อง ให้หัดเว้าก่อนเอาลูกอ้อแล้ว <laughs> ตั้งใจตั้งใจ เออ หัดบอกให้ลุงป้าได้มีความสุขสนุกสนานกันอีหล่ะ ตบมือตบมือแล้วตบมือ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 แล้วตบมือด้วย เก่งจังเลย แค่นี้พ่อก็ภูมิใจแล้ว เอาวันนี้มาเรียนอ่าพูดเป็นคำเป็นคำซ่าๆได้วันนี้ได้เมื่อกี้นี่อันเร็ววันนี้อันซ่าวันนี้ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอ เอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้าแล้ว ขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง นี่แหละหัดพูดเด้อให้ลุงป้าน้าอา เบิ่งแต่ละมือเด้อ เอาหัดพูดเร็วหัดพูดก่อนเร็ว ก่อนที่จะไปเรียนอย่างอื่นเร็ว พ่อจ๋า แม่จ๋าแล้วพูดคำง่ายๆก่อนเร็ว แม่จ๋าเนาะ แล้วลูกเร็ว ลุงป้าแนะนำมาว่าให้พูดคำว่าแม่จ๋า แม่จ๋า ตอนนี้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคันว่าเอามือถือมาให้เบิ่งนำได้เล่นหนีพี่น้องบ่ยอมถ่ายเฮาเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ถ่ายยากพี่น้องเอ้ยถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้นี่แหละเหตุผลที่บ่าวเพชรเอา มือถือมาเปิดในช่วงที่ถ่ายคลิปซื่อๆดอกแต่หลังจากเฮาเซาถ่ายคลิปแล้วบ่าวเพชรก็บ่ได้ให้เบิ่งหมดมื้อดอกพี่น้อง บ่าวเพชรสิให้เบิ่งหนึ่งยามเวลาแม่เพิ่นกินข้าวนำถ้าบ่เอามือถือรอในนางก็สิกวนสิไห้แม่พี่น้อง เด็กน้อยคือว่าเนาะต้องเข้าใจเด็กน้อยพี่น้อง นี่ในกรณีถ่ายคลิปคือกัน คันพอปล่อยถ่ายทั้งนอกนี่แล่นอย่างเดียวพี่น้องก็บ่ได้เห็นหน้าเต็มๆแบบนี้เด้ บ่ถ่ายให้ ก็เลยเอามาล่อแต่ตอนถ่ายคลิปให้ลุงให้ป้าน้าอา เอฟ ซี เฮาเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้องเข้าใจเด้อพี่น้อง อ่านพี่น้องเพิ่นหวังดีเพิ่นก็ว่าอย่าให้น้องเบิ่งแต่มือถือหลายเขาสิพูดซ่าโน่นนี่นั่นขอบคุณทุกคำห่วงใยขอบคุณทุกคำอวยพรเด้อพี่น้องขอบคุณทุกคำแนะนำบ่เพชรเอาไปปรับปรุงบ่ได้เบิ่งหมดมื้อเด้อพี่น้องสิเบิ่งแต่ตอนถ่ายคลิปซื่อๆเด้อ คันบ่เฮ็ดแบบนี้ก็บ่มาหันหน้าพ่อว่าให้เฮาเบิ่งเห็นบ่เนี่ยเอาลูกลองเร็ว อีคอยพูดไปเด้อพ่อจ๋าแม่จ๋าเด้อ เก่งจังเลย สวยจังเลย วันนี้มัดผมจอกด้วย เห็นซะจึงได้ก็ว่าแต่ <laughs> พอกับพ่อเดาน้ำ ยิ้มแบ็กเอามันบอกบัก One day
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
away นั้นนั้นตันนั้นแต่นั้นแต่ โอ้ยตั้งใจให้พี่น้อง ของมีให้ปูปลาเอาปลาปูวะ อาบน้ำในคลองแม่เปิดเพลงกันปูดำขยำปูนะจับปูนะคว้าปูกระปิ้งกันเนี่ย อืม ตีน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 
เก่งจังเลยค่ะ
เออหัดพูดนะลูกนะ ให้พูดเป็นก่อนให้พูดเก่งก่อนนะพ่อจะค่อยสอนไปทีละสเต็ปเบื่อแล้ว <laughs> ไม่เป็นค่อยไปนะลูกนะ มาเร็ว แลมองเพราะในคอมีหัว
บ้านเดิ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 น บ้าน
วันนี้นักเรียนตั้งใจอาบน้ำแต่งชุดสวยมาเลยนะวันนี้ ลุงป้ายทายาว่านักเรียนออนไลน์ <laughs> ลุงป้ายทายาว่าเป็นนักเรียนออนไลน์เนี่ยเนี่ยเอาแม่เอาเพลงจับปูดำขยำปูนาให้หน่อย เชื่อพ่อเขาชอบนะ เออ
ไหนเพลง
อีนั่นเป็นลำไป ขยำปูนาเอาคือมาลองฟันเนี่ย เอาเลย เลยนอนเป็นลำไป ขยำปูนา
เอาสอนให้แม่ฟังดู
ฮะ ก็เอ๋ยกอไก่แล้ว
ดอสดาจวมพันต่อประตักหุนหัน
ถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้ก็บ่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง
ทอทานเข้ามาลอง
ก็จะได้แต่ละคลิปนี่เกือบตาย <laughs> เอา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 เร็ว เอาไปทางนอกนี่บ่ได้เลยเรียนอย่างเดียว ยังอันนี้ไม่มาคนอะไรสวยจังเลย
สวยจังเลยป้าเซ็กซี่ที่
สวยจังเลยวะ อืม เอาเร็ว ลองให้ลุงป้าน้าอาฟังเร็ว เออนี่จังยืนอยู่ให้พี่น้องเอ้ยคันบ่เฮ็ดแบบนี้ก็บ่ถ่ายเอา ถ่ายยากคือหยังเนี่ยคุมื้อนี่จับกล้องใส่ได้เบหน้าคือยังแม่เพิ่นถ่ายเบิ่งพี่น้องสังเกตว่าเวลาไปข้างหน้ารถน่ะการจับกล้องใส่เบื่อใส่รถเลยแต่พอต้องมีวิธีกลยุทธ์ในการมาเฮ็ดแบบนี้พี่น้องเพิ่นบอกว่าซื้อหนังสือกอไก่กอกามาค่อยหัดเด้อบ่เอาเผ็ดว้าย เอาสมุดหนังสือยังมาไม่แต่นั่งฉีกแล้วพี่น้องช่วงนี้เด็กน้อยเนาะเออคันใดนั่นน่ะพี่น้องเดี๋ยวไอ้นั่ง เบ้าเป็นก็นี่จักหน่อยก่อนบ่ไปก็ซื้อหนังสือของไอ้กอกามาตอนใน YouTube แล้วยังก็มีให้เบิ่งเบิดเด็กคุมื้อเนี่ยแต่บ่เพชรก็ค่อยหัดเฮาหัดไปตามมันนี่เนาะคุณหมอบอกว่า คอยพาเขาเว้าคือพี่น้องบอกกันน่ะคอยพาเว้าของเขาก่อนพ่อจ๋าเร็ว พ่อจ๋า แม่จ๋า มาเร็ว ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ แนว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  แนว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  โดดอยู่บนเตียง เอาเร็ว เฮ้ยสวัสดี เอาเร็วสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านพ่อกับลูกแม่ <laughs> มึงผมมึงผมพ่อเมียมันตัดให้กะซิมีโป่งเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อมือสมัครเล่นแต่ก็ยังแก้ขัดในยุคโควิดเนาะพี่น้องเนาะ เอา สอง สาม พ่อจ๋าแล้วเรียกพ่อจ๋าแล้ว ตัวกะโดดอยู่บนเตียง
ก็เขาเอาประตูมาแล้วน่ะ
ครับ
ช่าง
ช่างเอาประตูบ้านมาแล้วบอก อ๋อเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นเห็นแล้วจังไปเบิ่ง เอียง พี่น้องเอ้ยประตูบ้านมาแล้วเด้อพี่น้องเอาบ้านมา ตกลงเจ้าดีเฮ็ดอันเสาหน้าเฮียนในเฮ็ดบัวบ่ก็
แล้วกูเฮ็ดอยู่มั้ง
บ่เฮ็ดก็งามอีกแบบนึงเฮ็ดก็งามอีกแบบนึง
เออเฮ็ดก็งามบ่เฮ็ดก็งามเฮ็ดแบบ
เออ
สวยแล้วแต่คนมัก
แม่นเนี่ยพี่น้องพี่น้องมาจังไดอันเสาบัวอันเสาสองโตหน้าเฮียนแหมเสาสองต้นหน้าเฮียนน่ะพี่น้องว่าใส่บัวบ่มันถึงอันใดใส่ใส่บัวกับบ่ใส่บัวอันใดงามพี่น้องคอมเมนต์มาบอกได้เด้อพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเบิ่งเขาเจ้าเอาประตูมาพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีจ้า